เฟอร์เรโรโรเชอร์
เขารออยู่ครอบครัว ฮะ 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 ปีนี้แบบคอเยอะ เออ ใช่ไหมพี่เต้ยก็รู้สึกว่าเป็นปีที่เฮงซวยใช่ไหม
Put me on a pedestal and tell me I'm the best.
เฮ้ย ถอนหายใจ เป็น
Raise me up into this hell until I'm short of breath.
เกิน พันรอบ ปีหน้ารวยอย่าลืม
Fill me up with confidence and fill it to my chest.
โอ้ยถ้า รวยก็ดีดิวะพี่เจ โห
Spin my words and tear me down until there's nothing left.
มันไม่รวย ง่ายๆหรอก
Rearrange the pieces just to fill me with regret.
เฮงซวยมาก เออ พอๆกับหนู แม่ง
What if I
หนูแบบ
what if I, what if I
โอ้ย เมื่อไหร่จะปีใหม่สักทีเถอะนะ ขอร้อง
monster?
สวัสดีตอนตีสี่ ตีสี่อะไรก่อน นี่มันตีหนึ่งห้าสิบ
What if I, what if
คนจะรวยได้ต้องเคี้ยว เคี้ยวอะไรอ่ะ
I the monster? Yeah. Lifting me up,
กินมาม่า
tear me down, tear me down.
ป้ากำลังต้ม
Take responsibility.
มาม่า ตอนตายแล้วไปเกิดใหม่ก่อน <laughs> มั่นใจ ไม่รวยชาตินี้ก็ชาติหน้าวะ กูขอสักชาติเถอะนะ ชาติไหนก็ได้อะ เอาเถอะ แนนเห็นบ้านแล้วต้องบอกบ้านหนู ทำไมอะ คืออะไรหรอ ไม่นะมีแต่ไม่อยาก แล้วแต่ความอยาก อาจพี่อาจจะไม่ได้กินมาม่านานไงก็เลยแบบ
You want to ride out,
วันนี้อยากจะกินมาม่า
even if we only go to my.